อะไร
คือกูก็ไม่เคยดีหรอกมึงอะมึงอะไม่เคยว่ากูดีหรอกมึงอะ
<laughs>
อะไร
เฮ้ย
อะไรนะด้วง
เดี๋ยวนี้หยาบคายจังวะ
อะไรอะไร อะไรวะ เออทับหน้าแม่งเลย
นี่ล้อเล่นปะ
โอ้ยสัตว์ไม่ทำเฮียกันแล้ววันๆชิบหายคนโคตรเยอะเลย
พี่สิ
ชอบเปล่าเอาเปล่า
บอกแล้ว
หาที่จอดหาที่จอด
เอ้ยยังไม่เซฟ
เร็ว ตรงนี้เหรอ
อุ้ยเขามาทำอะไรกันเยอะแยะวะ
เอาตรงนี้ใช่ไหม
โอ๊ย
โอ้ยทำไมคนมันเยอะแยะไปหมดเฮ้ยนี่เรากินเรากินเรากินไอไอหมูทอดคนละคนละทีก่อน
มาเร็ว
กินไปแล
คนละทีก่อน้
ว
ไอ้ด้วนหนึ่งสองสาม
เอา
กินแน่
กินแล้วกินแล้วมาเร็วมาเร็ว
ไป
ไปเร็วเอาที่ขุดมาหรือยัง
เอามาแล้วเอามาแล้ว โอ้โหไม่รู้จะทักทายใครก่อนเลยครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคน <laughs> แป๊บหนึ่ง เหมือนแอร์มันร้อนๆวะปรับแอร์แป๊บ หยิบอุ้ยเหี้ยหยิบนมเปรี้ยวด้วยแต่ก็รู้สึก ในนี้ซับขาดทุนนิดหน่อยโอ้โหชนละการขาดทุนอะไร เราต้องทักทายสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านครับสวัสดีครับ
นี่ทำหินบ้างหรือเปล่า มาหาเสียงยังไง
นี่ยันดูดิ เอาแต่เขาดูเงียบกันหมดเลยแล้วก็ต้องคุยกับเขาบ้างดิ ผมเป็นคนชอบกินยาคู แต่มีแต่บีทาเก้นกินบีทาเก้นไปก่อนแล้วกัน อืม เฮ้ยมือเย็นนะป่ะมือเย็นนะป่ะ
เออดีลืมใส่ถุงมือเฉย ทำไงอะ
คนหนึ่งวัฒนะก็บอกเป็นหนึ่งร้อยดวงซับคุ้มแล้วไม่คุ้มได้ยังไง ลองเอามือล้วงเข้าไปดูดิอุ่นๆนะมือล้วงเข้าไป
มาแล้วพี่มาแล้ว
คนเรา ไอนายรู้บ้าง
เดี๋ยวไป
มือล้วงกระเป๋าเข้าไปมือล้วงกระเป๋าเข้าไป
หนาว
เออเอ้ยเต็มแล้ว
เฮ้ย ยาคูกับบีทาเก้นอะไรอร่อยกว่ากัน
ยาค
ยาคู
ู เอ้ยไม่รู้อ่ะ
แสดงว่าเราจะนิยมเหมือนกันสุดยอด
ไปเอาไปเก็บหรือยังเต็มหรือยัง
เฮ้ยรีบไปไหนเมื่อกี้ไปหยิบยาไปหยิบบีทาเก้นมา
ไม่ตั้งใจเลย
แค่แป๊บหนึ่งดิแป๊บหนึ่งดิเราแป๊บหนึ่งดิ อย่าคุมอย่าคุมเฮ้ยอย่าคุม อย่าคุยไอ้สัตว์ เส้นแรงขาดเกิน อยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้
ฝีมือยังไม่ตกนะ
ให้รักของเรา หวนคืน ทำที่ครับเก่งงานข่าวด้วยใช่ไหมถูกต้องครับผม
ไอดาจะเอาไปเก็บที่รถยัง
เดี๋ยว
ไป
สนับกับ
ที่รถ
ขวานมานะ
โจ๊กวิ่งตามมันนะเข้าใจหรือเปล่า
โอเค สนับกับขวานน่าจะมาเสาร์อาทิตย์นี้คาดว่าน่าจะ ตอนนี้คือสคริปต์เสร็จหมดแล้วรอแค่โมเดล ไม่มีฉันแล้วอ้อนวอนแค่ไหน ไอ้น้องไอ้น้องเลขอะไร
สามห้าไอนาเลขสามห้า
สามห้า
อ้าวมันมันเต็มอะ
น้องก็รอสิครับ
เอามา
เส้นแรงขาดเกิน
ขาดเคอ
ทำไมเวลาทำงานเขาไม่คุยกันเลยนั่นดิ นี่ ได้ยินหรือเปล่า ทำไมเวลาทำงานชอบไม่คุยกันนะ นอกจากจะไม่คุยกันไม่คุยกับกูด้วยชิบหายฮะ
โจ๊กคุณ โจ๊ก โจ๊กคุณโจ๊กคุณเหมืองเป็นด้วยเหรอ
โอ้เป็นมันทำเก่งนะมันทำตั้งบ่อยเมื่อก่อนอะ
เฮ้ย คุยขุดจนมือสากหมดแล้วไม่อยากจะพูดเว้ย อยากได้เสื้อเวทต้องทำยังไงรอปีหน้าต้นปีหน้า
พูดว่าขอลุงแกทำ
โอ้ตรภาพสิบดวงนะครับ ของเราฟื้นคืนโอ้โหโคตรจัด
มาแล้ว
เออนี่ไง
เต็มไอ้ด้วงดูเฮลดิไอ้ด้วงดูเฮลดิเป็นไงอะ
นี่ไงนี่ไงโคตรเท่เลย
เป็นไงอะเป็นไงเจอคนจัดเต็มกว่าหงอยแดกไปเลยหงอยหงอยไปดิหงอยไปดิ
อุ๊ยดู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 มันพูดอีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว
เฮลด้วงด้วงไม่เคยดีเลยนะ
เอาทำไมทำไม หงอยไปเลยหงอยไปดิไอ้ด้วงหงอยไปดิไอ้ด้วงหงอยไปดิไอ้ด้วงหงอยแดกไปเลย
ไม่เคยพูดอะไรดีๆเลย คนละแบบเว้ยเบื่อว่ะเบื่อโจ๊กว่ะ
โอ้อุตส่าห์วิ่งไปหาด้วงที่ร้าน
โคตรเท่เลยเว้ย
ไอ้ด้วงหงอยไอ้ด้วงหงอยเลยไอ้ด้วงหงอยเลยเจอจัดเต็มกว่าไปไงอะสมหน้าไปดิสมหน้า
บอกเอาสักทีดิเออ
โอ้ย
ไม่คือคือว่านะ
ทำไมทำไม งงเลยงงเลยจะเข้าจัดเต็มกว่างงไปดิ
คือว่านะ นี่มันนี่มันนี่ไอ้โจ๊กมันนี่มันนี่มันนี่
ทำไมด้วงวิ่ง
อะไร อะไร อะไร
คือกูก็ไม่เคยดีหรอกมึงอะมึงอะไม่เคยว่ากูดีหรอกมึงอะ
<laughs>
อะไร
เฮ้ย
อะไรนะด้วง
เดี๋ยวนี้หยาบคายยังวะ
เอออะไรอะไร อะไรวะ เออทับหน้าแม่งเลย
นี่ล้อเล่นปะ
จำไว้เดี๋ยวนี้พูดไม่พอใส่จำไว้ไม่ต้องมาอ้ม
<laughs> เฮ้ยนี่น้อยใจอยู่นะเว้ย
ไม่ต้องมาอ้มไม่ต้องมาอ้มไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เฮ้ยนี่ นี่น้อยใจอยู่
เดี๋ยวนี้มันพูดหยาบใส่แล้วเดี๋ยวนี้มันพูดหยาบใส่แล้วมันจงใจมันพูดใส่หน้าเลยเมื่อกี้
ว่า
ก็โจ๊กก็โจ๊กจริงอะก็โจ๊กจริง
ได้เดี๋ยวนี้มันลดลงไปหมดแล้วมันบางไปหมดแล้วมันบางไปหมดแล้ว
อ่ะแล้วทำไมด้วงขุดไม่ได้แล้ววะ
เต็มตัวแล้วไง
ไม่ใช่มันกดขุดไม่ได้ยังไม่เต็มเมื่อกี้ไปอุ้มมาเอ้ยเฮลเฮลกดรับอุ้มหน่อย
เอาเอามามา เอามาอุ้ม ได้ยัง ดิ
ได้แล้ว
โอเค
มันบางไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้มันบางไปหมดแล้วมันบางไปหมดแล้ว
งอนเปล่า
งอนวะ
ด้วงอะต้องพูดเพราะว่าโจ๊กอะว่าด้วงทุกอย่างเลย
ไอนาไปไหนอ่ะ
ว่า เออไอนาไปไหนอะ
ลูกไอนาอยู่ที่รถอยู่ที่รถ
เดี๋ยวจะฟ้องไอนาจะฟ้องไอนา
โอ้ ฟ้องไอนาไม่เชื่อหรอก
ไอนาไอนาไปไหนไอนาไปไหนไอนา
อยู่ที่รถ
ไอนาเมื่อกี้ไอด้วงมันพูดกูมึงใส่โจ๊กอะ
ทำไม
ไอด้วงมันบอกว่าไอด้วงเอาหินไปเก็บก่อนเอาหินไปเก็บก่อน ทวิตมันลงภาพขยับได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ใช่
ในรถเต็มแล้ว เก็บใส่ตัวให้เต็มเลย
อาชิบหายแล้ว
เอามาให้หนูสักสิบอันก็ได้สิบอัน
ไอ้ด้วงบอกว่ากูไม่เคยดีหรอกมึงอะมึงอะว่ากูตลอดมันพูดแบบเนี้ย
โอเค
ไอ้ด้วงมันพูดไอ้ไอ้ด้วงมันพูดกูมึงใส่อะ
พี่ด้วงไปว่าพี่โจเหรอ
เปล่าไม่ได้พูดเลยอะ
มีหน้าทำไมเรียกให้ไปไกลๆมันไม่อยากให้คนอื่นได้ยินนั่นเอง
เอาดี
ไม่แต่ไอนาต้องฟังก่อนว่าไอ้โจ๊กอะทำอะไรอะก็แค่
ๆทำไมพี่โจทำอะไรอ่ะ
เอ้ยโจ๊กมันว่าชุดด้วงใหญ่เลยอะตอนเปลี่ยนอะไม่เห็นว่าอะไรเลยแต่ตอนมีคนอื่นคนอื่นมาปุ๊บก็ว่าด้วงให้คนอื่นได้ยินทุกคนเลยอะ
ไม่ใช่ก็บอกเขาเจอคนเขาจัดเต็มกว่าไปไงก็หงอยไปดิหงอยไปดิ
ก็ไม่เห็นหงอยเลย
ไอดาไอนาวไปเก็บรถปะ
เต็มแล้ว
แม่งเต็มโคตรเร็วเลยว่ะ
ทำแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยไอ้ด้วงต้องไปเอารถหกสิบโลมาแล้วว่ามันเต็มโคตรไวเลย
มันมีหน้ากากในนั้นอีกแปดอันนะ
โอเจสเตอร์มาเนี่ย
แล้วเหรอ รถเต็มแล้วเหรอ
เออมันเต็มโคตรเร็วเลยอะ
ไปเบิกไปเบิกไหมไอไปเบิกไหมตรงนู้นอ่ะ
ใครอ่ะตีเหรอ
ไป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 
ไปดิ
ไอนาเอาหน้ากากให้พี่หน่อย
ไปไหนเฮลพาไปปะ
ตี
เอาหน้ากากใช่ไหม
ทันต้องไป
ไป ไปเบิกไปเบิก
เฮ้ยตัวเต็มหรือยังอ่ะจะฝาก
เต็มแล้ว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 
จะฝาก